สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าววันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจจะทำเป็นเมนูแกงไก่ใส่ฟักเขียวนะครับวัตถุดิบเนื้อไก่ซื้อมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้ดีแล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอประมาณนะครับ ถัดมาก็เป็นฟักเขียวให้เราหั่นเป็นท่อนประมาณนี้นะครับ พริกแกงเผ็ดครับ พริกแดงจินดาหั่นเฉียง หัวกะทิ เกลือ รสดี น้ำตาลปี๊บ ใบโหระพา แล้วก็หางกะทินะครับ โอเคเดี๋ยวมาชมวิธีทำกันครับ หัวกะทิ โอเค ตามด้วยเครื่องแกงเผ็ดนะครับ เราจะเติมหัวกะทิลงไปอีกเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดว่าเขาแห้งไป แล้วก็ผัดให้เครื่องแกงเขาส่งกลิ่นหอม แล้วก็เจ้าแตกมันขนาดไหนก็ตามใจเลยนะครับ ในขั้นตอนนี้ให้ใช้ไฟอ่อนนะครับค่อยๆผัดเข้าไป ไฟแรงเดี๋ยวพริกแกงจะไหม้มันจะไม่อร่อย ผมจะเอาประมาณนี้พอนะครับไม่ต้องให้พริกแกงเขาแตกมันมากเอาเนื้อไก่ลงไปผัดเลยครับ วันนี้ใช้เป็นไก่เนื้อนะครับ แล้วก็ที่ผมต้องใส่ รสดี เพื่อ เราจะได้ไม่ต้องไปปรุงเค็มเยอะนะครับ รสดีกับผงชูรสเนี่ย เขาจะช่วยในการทำรสชาติให้กลมขึ้น พอดีเพิ่งไปอ่านเจอมานะครับ ใส่ผงชูรสหรือใส่รสดีลงไปเล็กน้อยเราจะปรุง เค็มไม่มากนะครับเราจะได้รสชาติที่เราต้องการแล้ว เดี๋ยวผัดให้เนื้อไก่เปลี่ยนสีสักหน่อยเราก็จะตามด้วยหัวกะทิเข้าไปนะครับ หัวกะทินะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยหางกะทิ ผัดให้เข้ากัน ตอนนี้ส่งกลิ่นหอมมากเลยครับ หางกะทินะครับ ผมจะแกงน้ำเยอะนิดนึง เพื่อเอาไว้กินกับขนมจีนนะครับ ให้เราเหยาะเกลือตามลงไปเลยครับ เป็นการปรุงรสขั้นต้น รสดีครับ เดี๋ยวน้ำตาลเราจะใส่ที่หลังนะ รอให้น้ำเดือด เดี๋ยวเราจะตามด้วยฟักนะครับ น้ำแกงเริ่มเดือดแล้วครับ ก็ให้เราใส่ฟักลงไปเลย ครัวเที่ยวตามใจเป็นการนำเสนอวิธีการทำอาหารทานเองแบบง่ายๆนะครับ ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ถ้าเดี๋ยวจะมีการเพิ่มคอนเทนต์การไปท่องเที่ยวการไปถ่ายตามสตรีทฟู้ดมาให้ได้ชมกันนะครับ พอเราใส่ฟักลงไปแล้วก็รอให้น้ำแกงเดือด ให้ฟักเริ่มนิ่ม เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงกันอีกทีนะครับ พอฟักเราใกล้สุกนะครับ ก็ปรุงรสเพิ่มด้วยเกลือ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ ทีนี้ก็รอให้ฟักเราสุก ตอนนี้แกงเราก็สุกแล้วครับ ให้เราปิดท้ายด้วยพริกแดงจินดาหั่นเฉียง แล้วก็ ใบโหระพา เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เดี๋ยวไปชมหน้าตากันในชามครับ แกงไก่ใส่ฟักเขียว ฝีมือครัวเที่ยวตามใจ รับรองอร่อยถูกใจแน่นอนครับ ครับนี่ก็เป็นเมนูแกงไก่ใส่ฟักเขียวฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆปลาเค็มนี่เข้ากันดีมากเลยครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe teawtamjai.com ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ